นี่คืออะไรทุกคนกล้วยน้ำว้านี่ค่ะนี่เราเจอ ร้านน่ารักมากเลยตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าคลองหนึ่งอะทุกคนเนี่ยถนนพหลโยธินไปอยุธยามุ่งไปบางปะอินนะทุกคนถ้าเกิดกลับกล้องทางนี้ก็จะไปอะไรฮะไปฟิวเจอร์พาร์คแต่เราอยู่ตรงเทพกุญชร21ใกล้กับข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือยกลำเลยค่ะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเด็กชา ฟรีไข่มุกลาวาน้ำแข็งส่งน้ำแข็งใสเด็กชาเป็นแฟรนไชส์ที่แบบมีทั่วประเทศทั่วไทยแต่ทุกคนดูบรรยากาศน่ารักไหมน่ารักร้อนๆแต่ว่าตรงนี้มีต้นว่าต้นนี้ออกลูกทุกปีเห็นไหมเนี่ยดอกลูกเต็มเลยทุกคนแล้วลูกจะใหญ่เท่ากับมะเขือเทศเท่ากับอะไรอะลูกมะเขือเทศเชอรี่อะทุกคนเนี่ยฮะจำง่ายๆแล้วก็น่านั่งมากทุกคนจากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว้ายตายแล้วดูสิทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศน่านั่งมากเดี๋ยวเราจะสั่ง2เมนู นี่ฮะถ่ายบรรยากาศเมนู signature ของ2ร้าน2เมนูก่อนวันนี้นะฮะ ดูสิน่าทานบรรยากาศร้านหนูเปิดทุกวันไหมเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
9 โมงเช้าจริงๆหนูน่าจะเปิดเป็นเซเว่นเนาะบรรยากาศตรงนี้น่านั่งมากเลยจริงๆนะและต้นว่านี่ออกลูกเก่งๆหนูรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยเวลามันเป็นลูกนะเอาไม่ถึงแต่เยอะมากทุกคนนะฮะเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยจะออกดอกแล้วฮะเดี๋ยวจะมีฤดูเข้าพรรษาออกพรรษามันจะยิ่งสุกในช่วงนั้นนะฮะทุกคนเนี่ยฮะร้านบรรยากาศร้านน่านั่งมากทุกคนจ๋า ฮะอันนี้คือคลองหนึ่งนะฮะทุกคนคลองหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะป้ายเนี่ยฮะตรงข้ามกับนวนคร นะฮะทุกคนแล้วบรรยากาศดีมากตรงนี้เป็นข้าวมันไก่มีข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเรือของโกฮงฮะโกฮงถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนน่ารักมากแล้วกล้วยดูสิน่าทานมากเลยอะนะฮะร้านเด็กชาแต่ทุกคนหลายสาขามากดูเมนูเขาก่อน นี่มีเมนูเป็นเด็กกัน นะฮะน่าทานมากทุกคนบรรยากาศร้านอย่างนั้นน่ารักเนาะ น่านั่งมีแอปเปิลโซดา นะฮะเด็กเฮียเด็กเจ้ดูเมนูเขาน่ารักมากเลยอ่ะชื่อเขาน่าสนใจนะทุกคน กาแฟนมเนสทีนมหมีก็มีค่ะทุกคน รสมาก ดูสินั่งข้างในก็ได้นะฮะ นั่งข้างในก็ได้ มีมะยงชิดแอบขายด้วยนะจ๊ะมีอกล่องมาไหมพี่ชอบอกล่องมากเลยอ่ะ
ยังค่ะประมาณพฤษภา
อ๋อเหรอพฤษภาเลยเหรอโอ้ พี่นึกว่ามีนามันน่าจะมาแล้วเดี๋ยวมันจะรีบหมดหรือเปล่านะฮะ
ประมาณพฤษภาค่ะ
อ๋อนะฮะของหนูมีชาอะไร signature ไหนบอกคร่าวๆมาก่อนทีนอกจากที่สั่ง
มีเด็กชา เด็กชาพ่นไฟค่ะ
เด็กชาพ่นไฟ
แล้วก็นมเด็กพ่นไฟค่ะ
นมเด็กพ่นไฟนะฮะตรงนี้ เลิศมากนะฮะ นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองหนึ่งเนาะคลองหนึ่งแล้วก็เนี่ยเรียบขนานกับพหลโยธินเลยเนี่ยถ้าตรงนี้ออกไปถ้ามีสะพานข้ามนะหลังตึกเนี้ยก็เป็นถนนหลวงไป พหลโยธินเลยจากทุกคนเนี่ยจะไปรีสอร์ทคลองสวนพลูไปพักรีสอร์ทสวยๆที่อยุธยานะฮะก็จะไปเส้นนี้เลยนั่งรถตู้ไป20 บาท30 บาทเองบางปะอินนี่10 กิโลเองทุกคนแต่ถ้าไปตรงนี้ใช่ไหมฮะก็จะเป็นธรรมศาสตร์รังสิตมกรุงเทพนะฮะก็ไปกินร้านหมูกระทะในซอยรังสิตภิรมย์อะไรประมาณเนี้ยก็มานี่ร้าน เนี้ยเคยมากินอร่อยมากเลยนะฮะท่านจะบอกว่าร้านไหนอร่อยร้านไหนแซ่บดีนี่อร่อยไปหมดเลยทุกคนเนี่ยดูสิบรรยากาศร้านเลิศมากทุกคนจ๋าเด็กชาแบบเรามากินกัญชากันนะเด็กชาพ่นไฟเป็นชาไต้หวันชีสพ่นไฟจ้ะทุกคนเนี่ยฮะ เลิศมากแล้วก็มีบรรยากาศเย็นๆยิ่งถ้าตอนเย็นๆเนาะแต่เขาปิดแค่5 โมงเองทุกคน นะฮะก็จะลมเย็นๆนะฮะตอนช่วงนี้จะเย็นไวมากเลยบรรยากาศดีมากๆมีชาเนสทีโกริโอ โกโก้โปริโอปั่นก็มีนมสดโอริโอปั่นก็มีทุกคนแล้วแต่เลือกเลยเมนูมันเนี่ยเสิร์ฟเนี่ยฮะเมนูเยอะแยะเลยทุกคนโอ้ยดูสิ น่าทานมากเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวเท่านี้ก่อนเครื่องมันร้อนมันเตือนแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะตัดนะฮะนี่ฮะ โอเคเดี๋ยว EP 1ก่อนนะทุกคนจ๋า